สวัสดีค่ะ แม่บุ๋มค่ะ วันนี้จะมารีวิวตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ ไปส่งลูกนะคะนี่คือคุณพ่อนะคะ นี่คือพี่ไข่มุกนะคะ ล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยง่วง ขอนอนอีกสักแป๊บค่ะ นี่นะคะ ถึงเวลาปลุกน้องแล้วนะคะ นี่คือ Facebook Facebook กำลังทำอะไรเอ่ย โอ้ยไม่ยอมตื่นสักทีเลยแม่ก็กวนแล้วกวนอีกก็ไม่ยอมตื่นเพราะเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ อ้าวพี่ก็ย้ายมานอนกับพ่ออีกนิดนึง อีกหนึ่งนาที แม่ตื่นมาแม่ล้างแปรงฟันให้น้องเสร็จแล้วออกมา เฟซบุ๊กก็ง่วงอ๋อขอนอนอีกแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เตรียมการแต่งตัวให้ลูกชายนะคะอ้าวล่าสุด ใส่กางเกงในไม่ยอมถอดกางเกง โอ้ยเฟซบุ๊กเอ้ย กำลังมึนๆงงๆอยู่นะครับ โอ้ยคนก็ง่วงนอนเนาะต้องตื่นแต่เช้า แม่ก็หาวแล้วหาวอีกโอ้ยง่วงนอนอ่ะคุณพี่แต่งตัว สรุปใส่กระโปรงก่อนแม่บอกว่าให้ใส่เสื้อก่อนใส่กระโปรง อ่ะคุณพี่คุณน้องก็แต่งตัวเสร็จ เรียบร้อยทำอะไรต่อ พี่ก็ต้องแต่งตัว แม่ก็ต้องแต่งตัวให้พี่ พ่อก็ ล้างหน้าแปรงฟัน ส่วน น้องก็ใส่ถุงเท้ารอ ใส่ถุงเท้าเองนะคะ เก่งแล้วครับ เฟซบุ๊กอะ ใส่ถุงเท้าเองตอนนี้แม่ก็หาวแล้วหาวอีก ง่วงง่วงเหลือเกิน แล้วก็นี่กำลังแต่งชุดให้พี่ไข่มุก วันนี้เราใส่ชุด ยุวกาชาดนะคะ อ่า ใส่เข็มขัดค่ะ ขอกลับกล้องเลยนะคะ กล้องหน้ามันจะมัวๆหน่อย ขอใช้กล้องหลังดีกว่า นี่ เรากำลังแต่งตัวใส่เข็มขัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำหน้าที่ต่อไปเลยค่ะ มัดผ้าพันคอ แม่กำลังผูกผ้าพันคอให้นะคะ ตอนนี้อ้าวผ้าพันคอก็เอียงอีก คุณแม่ก็ง่วงเหลือเกินหาวแล้วหาวอีกค่ะตอนนี้ ต่อไปกำลังหายางมัดผมเสร็จไข่มุกไปเอาหวีมา ขั้นตอนต่อไปคือต้องถักเปียนะคะ ทุกเช้าต้องถักเปียนะคะ กฎระเบียบของโรงเรียนคือต้องถักเปียแล้วก็ติด โบสีน้ำเงินนะคะ สีอื่นไม่ได้ คนที่ไว้ผมยาวต้องถักเปียทุกคนเลยค่ะ นี่นะคะคุณแม่กำลังบรรเลงผักเอาแบ่งไปครึ่งไข่มุกถามว่าแม่แม่ทำไมต้องแบ่งเอาแบ่งไม่ได้ลูก เวลาพัดลมมันเป่าอ่ะมันรวมกันหมดเลยนะ มันก็จะไม่ตรงอะสิ แม่ก็ทำการแบ่งแล้วแม่ก็พูดพ่อต่อไปพ่อก็มาเรียนไว้นะ ถักเปียต้องถักเปียให้ลูกสาวคุณพ่อบอกเถียงแม่ มันต้องถักด้วยเหรออ้าวมันต้องถักกฎระเบียบของโรงเรียน มันต้องถักไปทุกวันนะ ไม่ได้ ต้องถักเปียตลอด กฎระเบียบคือต้องถักเปีย ถ้าไม่ถักเปียไม่ใช่ผิดกฎอีก ลูกสาวยิ่งเป็นคน นี่นะคะ ถักเปียเสร็จร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมใส่รองเท้าไข่มุกบอกอ้ายแม่ใส่เข็มขัดให้อึดอัดจังเลย นี่นะคะ เตรียมน้ำอะไรใส่ ให้เรียบร้อย ลูกชายกับลูกสาวก็จะยืนงงหน่อยอ้าวคุณพ่อกำลังแบ่งตังค์ให้เอาได้ตังค์ครบกันแล้วใช่ไหมโอเค ไปออกจากห้องเลย นี่ตอนนี้กำลังแว้นไปนะคะนี่นี่เขาค่อยมุกอารมณ์ดีค่ะ นี่กำลังแว้นเงี้ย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 ไปส่งโรงเรียนกันค่ะ อ๋อพ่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 อรถยูเทิร์นยูเทิร์นยูอ๋อโอเคไปไปเลยไปกันต่อเลยค่ะ กำลังเงี้ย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 ไปกันต่อเลยรีบๆหน่อยนะพ่อนะเดี๋ยวสายอีก เพราะว่าตื่นสายกว่าจะลุกออกจากที่นอนนี่คือต้องใช้เวลานานมากปลุกแล้วปลุกอีกปลุกแล้วก็หงุดหงิดใส่นู่นนี่นั่นอย่างนั้นแหละเงี้ยเงี้ยเงี้ยไม่อยากง่วงนอนง่วงนอนแม่ง่วงนอน นี่นะคะรีบมาตอนเช้าทุกวันก็จะ รถเยอะประมาณนี้นะคะรถติดเอาไปไม่ได้จอดสักพักหนึ่ง พอถ่ายรูปลูกชายหันหน้ามาหันหน้ามาไม่ยอมหันนะครับกำลังงอแงอยู่นะครับตอนเช้าหน้าตาก็จะประมาณนี้ตลอดเลย ส่วนพี่ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ส่วนน้องนี่งอแงต่อรองอยู่นั่นแหละแม่ไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียนแต่ตอนเย็นมานะซื้อของเล่นได้ไหมอยากไปเล่นของเล่น นี่ถึงโรงเรียนแล้วนะคะพี่ไข่มุกก็หาวอีกแล้วค่ะง่วงเหลือเกินโอ้สงสารเด็กเวลาวันหยุดนะตื่นเช้ากันทุกวัน นี่นะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่ค่ะส่งเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะตอนเลิกเรียนกลับมาก็จะประมาณนี้นะคะนั่งนู่นนี่นั่นอารมณ์ดีหมาเอ้ย